จะมีน็อตหนึ่งสองสามสี่ห้าแกะตัวนี้ออกมา แล้วแกะ ไฟเบอร์ข้างด้านนี้ น็อตนี้ตัวนี้ แล้วก็ ตรง ตรง main มัน ตรงนี้อีกชุดหนึ่ง อ่าแล้วก็ขยโยกออกมาแล้วก็เอาสายลอดเข้าไป อ่าแล้วก็นี้ก็เก็บสาย ทำสายส่วนเดี๋ยวฟิว ไอ เนี่ยป๊อก
ครับ
ตรงเนี้ย เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ตัวนี้ใส่คล้ายๆลักษณะอย่างนี้
โอเคครับ
ทีนี้ไอ้ตรงนี้ฟิวเราจะไม่ใช้ เอ ซี ซี เราจะใช้แต่ ไฟเลี้ยง เราจะไปใช้ตรงตรงไฟสับสิบแอมป์ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้ไฟ main เราจะไม่ยุ่ง ตรงนี้เป็นเป็นสตาร์ทอ่าสตาร์ทมือนะอันนี้มีป่ะเออมีใช่ไหมสตาร์ทมือนี่สตาร์ทเท้า
ครับผม
อ่าเราจะติดตรงนี้ แล้วตรงนี้ไอ้กาวแล้วก็ล็อกกับน็อตตัวนี้เลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้ นี่คือ Wave ร้อยยี่สิบห้า
ครับผม
ไอ
ครับผม